ค่ะครูหนิงนะคะสารโนดแม่มดออนไลน์นะคะ ที่กำลังโด่งดังมาก ในโซเชียลวันนี้นักเรียนมาเรียนร่วมเกือบ สามสิบ คน เราไปดูบรรยากาศนะคะ วันนี้แน่นห้องไปหมดนะคะ แล้วก็นี่เป็นช่วงพักเบรกค่ะนะคะนี่คือบรรยากาศของห้องเรียนนะคะ หลังจากครึ่งวันแรกค่ะพักเบรกนะคะ นักเรียนของเราก็ทานข้าวกันเป็นไงคะนะคะมาจากทั่วประเทศเลยนะคะ นี่สวัสดีค่ะทุกคนโบกไม้โบกมือหน่อยสวัสดีค่ะอร่อยไหมคะ อร่อย อร่อยมากค่ะ กินกันให้อิ่มเลยนะคะ นี่ค่ะ มาดูห้องนี้กันค่ะอ้าวทุกคนสวัสดีค่ะ เอามาจากไหนตะโกนพร้อมกันค่ะ อ่ะใครยังไม่พูดอย่าเพิ่งหยุดพูดค่ะ โอ้โห นี่นะคะ ไม่พอแค่นั้นนะคะ อันนี้คือข้างใน ที่ไหนคะ มาจากที่ไหนกันบ้างคะ